นะครับ เข้าทุกงวดครับ เข้าทุกงวดจริงๆครับ ไม่บนก็ล่าง บางงวดก็ทั้งล่างทั้งบนนะครับ
อยากได้เลขเด็ด กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องท่านผู้ที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้แอดมาที่ สถานธรรมพรหมปัญโยโนนพไลนะครับ บ้านข่อยหมู่ที่ห้าตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งวดที่แล้วนะครับก็มาตามต่อนะครับ ตัวเลขที่ ได้ ห้าเก้านะครับ ถูกกันไปหลายคน เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ถูกนะครับงวดนี้แอดก็ต้องมาตามให้นะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณวัดนะครับ ซึ่ง เมื่อสักครู่นะครับ ซึ่ง แอดไม่ได้ไปถ่ายทำที่ หลวงปู่นะครับ แต่แอดก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ได้ตัวเลขมาแล้วเป็นเลข เขาเรียกว่าเป็นเลข กำลังวันเนาะซึ่งงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ก็คือห้าเก้านะครับ มีห้ากับเก้านะครับ ซึ่งมีทั้ง เก้าสามด้วยนะครับ ซึ่งมีตัวเลขอยู่หกตัวนะครับ งวดนี้ก็ได้แล้วครับตัวเลข ตัวเลขนะครับ ตัวเลขกำลังวันนะครับ เดี๋ยวแอดจะโชว์ให้ดู นะครับ เขียนให้ดูเลยนะครับ เขียนให้ดูเลย เดี๋ยวแอดจะโชว์ให้ดู ใต้คลิปนี้นะครับ โชว์ตัวเลขกำลังวันให้ดูนะครับ ก็ ให้ ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่ง แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับ แอดเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอตัวเลขจากทุกสถานที่นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ตัวเลขที่นี่นะครับห้างวดแล้วนะครับห้างวดแล้วนะครับ งวดนี้งวดที่หกนะครับ ที่แอดตามอยู่นะครับ เข้าทุกงวดครับ เข้าทุกงวดจริงๆครับ ไม่บนก็ล่าง บางงวดก็ทั้งล่างทั้งบนนะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ซึ่งงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แอดได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วตัวเลขกำลังวันนะครับ อันนี้เป็นเพียง ครั้งแรกที่แอดมานะครับ ในตั้งแต่หวยออกวันที่หนึ่งตุลา เนาะ ก็ก็เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็ นำสิ่งของนะครับ มาถวายให้กับหลวงปู่ด้วยนะครับ ซึ่งไม่ได้ถ่ายทำข้างในเนาะแอดก็ เข้าไปกราบหลวงปู่มาแล้วนะครับ ก็ได้ตัวเลขนี่แหละครับ ได้ตัวเลขตัวนี้นะครับ ดูที่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการจะเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
วันนี้ลอตเตอรี่มันมาอีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์